มีเพจดังได้แชร์รูปภาพนะคะว่าในปีหน้าลาวนั้นจะเปิดเป็นปีท่องเที่ยวลาว สองพันยี่สิบสี่ เพื่อใช้การท่องเที่ยวดึงเงินตราต่างประเทศมาแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจแบบที่ไทยนั้นเคยใช้ในช่วงปัญหาเศรษฐกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยของประเทศไทยได้มีการจัดแคมเปญ Amazing Thailand ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาชมความมหัศจรรย์ของประเทศไทย ส่วนลาวก็จะมีการใช้แคมเปญเดียวกัน นั่นก็คือ Amazing ลาว เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยมีการแชร์รูปภาพนะคะที่เรียกว่า Amazing จริงๆในเมืองเฟืองแขวงเวียงจันทร์ที่มีนักท่องเที่ยวนั้นนิยมไปเที่ยวอย่างมาก โดยมีเมืองยอดนิยมก็คือเมืองวังเวียงค่ะ แต่ว่าภาพที่กำลังแชร์กันอยู่ในโซเชียลขณะนี้เป็นภาพขณะที่รถยนต์นั้นกำลังข้ามสะพานนะคะ แต่ว่ากลับมีปัญหาทำให้นักท่องเที่ยวนั้นต้องติดขัดระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวค่ะซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าถนนในสปป.ลาวนั้นไม่ค่อยจะสะดวกในการเดินทางเท่าไหร่ โดยล่าสุดได้มีครีเอเตอร์ชาวลาวนะคะ โพสต์ว่าคนลาวบอกว่าคนไทยนั้นใจแคบ ถนนไทยธรรมชาติสร้างเองแท้ๆ คนไทยไม่ได้สร้างขึ้นเองเลย โดยมีครีเอเตอร์ชาวลาวนะคะออกมาวิจารณ์ว่าการที่เมืองไทยนั้นมีระบบสาธารณูปโภค โดยเฉพาะการเดินทางที่เป็นถนนหนทางที่สะดวกสบาย แล้วก็มีถนนใหญ่เป็นถนนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในเมืองไทยค่ะ ไม่ได้เกิดจากการสร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือมนุษย์ โดยมีหลายคนนะคะ เห็นแล้วก็ทนไม่ไหว ต้องเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าถ้าถนนเป็นของธรรมชาติ ทำไมถึงไม่ให้ธรรมชาติสร้างถนนให้สปป.ลาวเยอะๆเลยล่ะ ถนนที่สปป.ลาวเป็นหลุมเป็นบ่อ ล้วนเกิดจากธรรมชาติเช่นกัน บางก็ว่าคนลาวจะต้องศึกษากฎหมายไทยให้ดีๆ แม้แต่คนไทยจะใช้เส้นทางประกอบธุรกิจในการเดินรถ ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างขึ้นไป ก็จะต้องมีการประมูล ใครได้สัมปทานก็ต้องเสียภาษีเข้ารัฐถึงจะมีสิทธิ์ในการใช้เส้นทางนั้นๆ แม้แต่ทางเรือหรือทางน้ำก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าธรรมชาติสร้างแล้วคนไทยจะใจแคบ หรือว่าปิดกั้นไม่ให้คนลาวนั้นมาใช้ถนนของเมืองไทย โดยปัจจุบันนี้คนลาวหลายๆคนนิยมข้ามฝั่งมาเมืองไทยนะคะ ไม่ว่าจะข้ามมาซื้อของ ข้ามมารักษาตัว ข้ามมาโรงพยาบาลหรือบางคนก็ข้ามมาศึกษาเล่าเรียน ซึ่งทำให้มีการเปรียบเทียบกันอย่างมากมาย ระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาว ว่ามีความแตกต่างกันอย่างมาก เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยและคนลาว รวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าครองชีพที่แตกต่างกันเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตราแลกเปลี่ยนที่ปัจจุบันนี้เงินลาวหรือว่าเงินกีบแทบจะกลายเป็นเศษกระดาษไปแล้ว โดยบางคนนะคะบอกว่าความคิดของคนลาวที่บอกว่าคนไทยมีถนนในเมืองไทยเป็นถนนที่สร้างมาจากธรรมชาติ ความคิดนี้สุดยอดจริงๆ ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่เกิดเป็นคนไทย เพราะว่าอยู่ดีๆ ถนนดีๆก็ผุดขึ้นมา ตึกรามบ้านช่อง ไฟฟ้า น้ำประปา โรงพยาบาล ผุดขึ้นมาตามธรรมชาติอย่างนั้นเหรอ โอ้โห คนไทยเป็นชาติที่มีบุญญาธิการอะไรขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคนลาวจะต้องทำบุญกันเยอะๆ เพื่อผลบุญจะส่งผลให้ธรรมชาติช่วยให้ประเทศบ้านเมืองเจริญขึ้นบ้าง ผู้คนจะได้สบาย บางก็ว่าน้ำใจไม่ได้มีเอาไว้ให้คนเห็นแก่ได้ คนลาวหากจะมาเที่ยวเมืองไทยก็ต้องยอมจ่ายเงินไม่มีหรอกนะถนนที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติน่ะถนนในการก่อสร้างก็จะมีต้นทุนนอกจากนี้ยังมีต้นทุนในการดูแลรักษาแล้วก็ต้องซ่อมแซมด้วยถนนในสปป.ลาวที่พังอยู่เพราะว่าขาดการดูแลและก็ซ่อมแซมรวมถึงไม่มีการก่อสร้างถนนให้ประชาชนนั้นเดินทางอย่างสะดวกสบายด้วยบางก็ว่าถ้ามีปัญหาเยอะแบบนี้แค่เรื่องถนนยังมาอิจฉากันปิดด่านถาวรไปเลยจบไม่ต้องพบกันคนลาวกับคนกัมพูชาเดี๋ยวนี้นิสัยเริ่มจะคล้ายๆกันแล้วนะมาใช้ถนนในไทยแต่ยังมาเนรคุณไทยอีกสมควรแล้วกับการที่เจอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อคำว่าขอบคุณยากนักหรือไงหรือว่าคนลาวไม่ได้สอนกันมาสมควรแล้วที่เจริญแบบถอยหลังลงคลองบางก็ว่าถนนไทยนั้นใช้ได้ในการท่องเที่ยวมาซื้อของแต่ว่าถนนในไทยห้ามวิ่งทับเส้นทางคนที่รถเส้นทางรับจ้างก็ต้องเสียเงินสัมปทานเส้นทางใครหากมาวิ่งทับเส้นทางก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วส่วนในประเทศไทยถนนในเมืองไทยก็เป็นภาษีของคนไทยประเทศลาวรัฐบาลทำไมไม่สร้างเองเอาภาษีไปไหนหมดเก็บภาษีประเทศลาวแล้วทำไมไม่เอาไปสร้างถนนให้คนลาวบ้างบางคอมเมนต์ก็บอกว่าประเด็นความรู้สึกดีๆของคนไทยที่มีต่อคนลาวนั้นปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วความเห็นอกเห็นใจกันความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ปัจจุบันกลับไม่มีต่อกันหากทัศนคติเปลี่ยนไปแบบนี้ก็ต้องต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งเกี่ยวกันแล้วก็ไม่ต้องพูดว่าคนไทยนั้นเห็นแก่ตัวใจดำใจแคบไม่มีน้ำใจพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่าคนไทยจ่ายเงินภาษีไปเป็นค่าก่อสร้างแล้วก็ค่าบำรุงถนนแบบนี้ใครกันแน่ที่เห็นแก่ตัวบางคนก็ว่าถนนของไทยไทยก็ต้องตัดภูเขาแล้วก็ปรับพื้นที่ให้เรียบขนหินขนดินบดอัดให้แน่นราดยางมะตอยติดไฟฟ้าใช้เวลานานเป็นปีๆถึงจะเสร็จแล้วก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าถนนนั้นใช้แล้วปลอดภัยหรือเปล่าตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกถึงจะใช้ได้คนลาวกลับมาบอกว่าถนนเกิดจากธรรมชาติคิดเอาเปรียบแบบไร้ความคิดจริงๆธรรมชาติที่ไหนตั้งใจสร้างมากขนาดนี้บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในขณะที่ลาวกำลังรีวิวความเจริญของไทยถึงแม้ว่าบางคนอาจจะรับความจริงยังไม่ได้แต่กัมพูชาก็กำลังเคลมวัฒนธรรมไทยเหมือนกันทั้งที่ทั่วโลกรู้อยู่แล้วว่ากัมพูชาเคลมของหลายๆชาติไปส่วนชาวต่างชาติส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวประเทศไทยกำลังรีวิวความสะดวกสบายแล้วก็วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์อาหารที่สุดแสนจะอร่อยแล้วก็มีความหลากหลายผลไม้ตามฤดูกาลที่ต่างชาตินั้นชื่นชอบที่สำคัญในขณะนี้ชาวต่างชาติกำลังทำ reaction ภาษาไทยแล้วก็เพลงไทยโดยต่างชาติหลายๆประเทศกำลังนิยมฝึกภาษาไทยเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นขอให้คนลาวและคนกัมพูชาบางคนยอมรับความจริงได้แล้วบางคนก็บอกว่าการที่คนลาวมาเปรียบเทียบถนนกับคนไทย แล้วก็บอกว่าถนนในประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วถนนในลาวล่ะเหนือธรรมชาติจริงๆนะจ๊ะแบบนี้ ถนนไทยก็ต้องคนไทยสร้าง ถนนลาวนั่นแหละเป็นธรรมชาติของจริง ทั้งฝุ่นทั้งควันของแท้ แบบนี้จะต้องคิดใหม่แล้วนะ รู้สึกว่าปัจจุบัน พี่น้องลาวนั้นน่าสงสารมากๆ การปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ยังล้าหลังมาก ทางด้านถนนหนทาง ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังมีความเป็นอยู่ที่ไม่ค่อยดีนัก คิดดูเอาเถอะมีประเทศไหนบ้างที่จะเดินทางจากภาคเหนือลงไปภาคใต้ของประเทศตัวเองแท้ๆยังจะต้องมาอาศัยถนนประเทศเพื่อนบ้านไปมาหาสู่เป็นเวลาหลายปีแล้วนะจนมีความรู้สึกว่าถนนนั้นเป็นของคนลาวไปแล้วคิดแบบนี้น่าเกลียดมากไปหรือเปล่าโดยการที่มีคนลาวนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าการเดินทางในสปป.ลาวจากภาคเหนือเป็นภาคใต้นั้นถนนในลาวไม่สามารถเดินทางไปได้จะต้องข้ามมาฝั่งไทยซะก่อนโดยในการข้ามมาฝั่งไทยนั้นคนลาวก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่ค่าผ่านด่านตมแต่คนลาวนั้นกลับบอกว่าคนไทยใจแคบถนนในเมืองไทยก็สร้างเองแบบธรรมชาติโดยบางคนนะคะคนไทยบอกว่าคิดแบบนี้นะไม่ดีเลยคนไทยเวลาขับรถเวลารีบๆขึ้นทางด่วนยังต้องเสียเงินค่าทางด่วนไม่ได้วิ่งฟรีๆนะคะคนลาวจะต้องเข้าใจใหม่การที่คนลาวมาใช้ถนนในเมืองไทยเพื่อร่นระยะทางในการเดินทางแล้วก็เพื่อประหยัดน้ำมันประหยัดเงินในกระเป๋าเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเป็นผลประโยชน์ของลาวล้วนๆเพราะฉะนั้นต้องจ่ายค่าใช้ถนนอยู่แล้วค่ะถ้าเป็นถนนของธรรมชาติแสดงว่าคนลาวนั้นกำลังถูกธรรมชาติลงโทษแล้วแหละบางก็ว่าข้ามมาวิ่งถนนไทยรับจ้างทำผิดกฎหมายไทยเติมน้ำมันที่ไทยใช้ภาษีคนไทยหนุนอยู่ไม่ให้บอกพวกใจแคบพวกกาฝากไม่สำเนียกตัวเองเลยว่าทำผิดปากก็ด่าประเทศไทยแต่ก็ไม่พ้นประเทศไทยแบบนี้ก็ต้องต่างคนต่างอยู่แล้วแหละถนนไทยไม่ใช่ถนนธรรมชาตินะครับคำว่าธรรมชาติแปลว่าเกิดขึ้นมาเองตามปกติแสดงว่าคนลาวที่คอมเมนต์นั้นไม่มีความรู้ด้านสังคมศึกษาเลยทรัพยากรธรรมชาตินั้นแบ่งออกเป็นสามประเภทคือใช้แล้วหมดไปกับใช้และทดแทนได้แล้วก็ใช้ได้แบบไม่หมดฝากคอมเมนต์ด้วยอายเขานะจ๊ะอาจารย์วิชาสังคมประวัติศาสตร์ปรัชญาและศาสนาได้สั่งสอนมาบ้างหรือเปล่าจ๊ะ